สวัสดีครับทุกคนพวมาแล้ว หมายก็ทราบพบกับพวาในช่อง Pajanina ของเราเลย ถ้าอยู่เดอะมอลล์จ้ะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ background จากท้องไร่ท้องนาป่าเขา มาเดอะมอลล์จ้ะก็จะเอาโทรศัพท์ให้มาส่งเครื่อง iPhone 12 มันลำโพงมันไม่ได้ยินนะเครื่องนี้ ก็คือ มันไม่ได้ยินแพทก็เลยจะเอามาส่อง แล้วก็จะพาคุณสามี มาจ่ายหนี้กยศ ปิดจ้ะ นางจะเป็นไทยแล้ว คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นคนดี
<laughs> ใช้หนี้กยศ ปิดจ้ะ เคลียร์ หมดหนี้ไปอีกหนึ่งอย่าง นั่นแหละเดี๋ยวขอต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นไปซ่อมก่อนเพราะว่าน่าจะรอ ลิขสิทธิ์ กลัว
ซ่อมเอาไปธนาคาร
เชิญ ธนาคารอยู่ข้างล่าง
เอาไปซ่อม
ฮะ
เอาโทรศัพท์ไปซ่อมก่อน
สอบไปซ่อมก่อนไง แล้วก็ไปธนาคารถ้าโทรศัพท์ยังไม่เสร็จก็ไปนั่งกินกาแฟ รอเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปซื้อของอยู่บริษัท Oriental Princess ไปทุกคน มันมีเสียงเพลงน่ะ ลิขสิทธิ์ไหม ร้านนั้นอยู่ไหนฮะ เดอะมอลล์จ้ะ ไม่เมื่อวานก็มาจ้ะ เมื่อวานมาซื้อโทรศัพท์ พอดีสามีเขาถอยโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้
เดี๋ยวช่างหลังไปถามช่าง
ฮะ
ถามช่าง
เหรอ ไปถามสิ ช่างน่ากลัว เพราะอะไร
กี่นาที
1,800
กี่นาที
40 นาทีถึงชั่วโมงนึงก็ได้
ถ้า เอ๊ะนับนาน
ไม่หนูกะไว้ให้
ถ้ามันนานโพดพี่ก็จะได้เสียเงินเพิ่มค่ากาแฟอีกแก
ไอ้ นี่แหละประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวหนูเร่งช่างให้มันเป็นอะไรชิ้นขาดเดี๋ยวถอดแกะเปลี่ยนแล้วก็ลองนี่อ๋ออันนี้พี่รีมาแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค
1,800ประกันปีหนึ่ง
เราค่อยมาจ่ายเสร็จก่อนค่อยมาจ่าย
ใช่ ได้
เคย
เดี๋ยวนี้หนูรีบทำให้
จ้ะ กี่โมงตอนนี้พ่อ 4:30กลับมาเอา ลำโพงมันเสีย มันโทรแล้วมันไม่ได้ยินทุกคน สามีเขาก็เลยซื้อเครื่อง iPhone 4ให้ ไป ข้างล่าง นางมาปิดหนี้กยศจ้ะพี่น้อง พูดดังไม่ได้เด้อ
เหนื่อย
เขาให้จ่ายเป็นเงินสดทุกคนคุณชายเลยต้องมาเบิกเงินที่ TTB ก่อน นางต้องไปถอนเงินสดอยู่ TTB ก่อนค่ะแล้วค่อยไปจ่ายอยู่เมืองไทย ตอนนี้แม้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราไปคุยกันในรถ
คนไทย
ไปแล้ว
พุทธลา
140,000เหรอ
ใช่ไหม เหลือเท่าไหร่
ลูกค้ามาสองท่านนะคะ
จ๋า นี่ไงพ่อชุดผักเพื่อสุขภาพ
ปักกิ่งจานเล็กเหรอ ปักกิ่งจานเล็ก
เป็ดปักกิ่งจานเล็ก
เป็นปักกิ่งจานเล็กนะคะ น้องขอโทษแล้วค่ะ
ขอโทษ
แม่อยากกินเหรอ
น่ากิน
ลองดูก็ได้
คืออะไร
เราจะเอาสุกี้ไหมอ่ะถ้าไม่เอาให้น้องก็เก็บหม้อไป
เอาไหมวะ
ก็จะกินไหม
หรือมีชุดเล็ก
ชุดเล็กเหรอ ไม่มันสั่งแยกได้แล้วก็เอาผัก
เอาเล็กๆก็ได้
แล้วแต่เธอเขาต้อง
ลูกค้าสนใจเป็นเซ็ตไหมคะ ร้านนี้นะคะเริ่มต้นที่299 499 699ค่ะ
299คืออะไร
299จะเป็นหมูกับลูกชิ้นค่ะถ้าเป็น499นี้จะเป็นหมูล้วนๆเลยแล้วก็มีลูกชิ้นนิดหน่อย ส่วน699จะเพิ่มเป็นทะเลมาค่ะ
แล้วจะมาเลือกเอา
ดูก่อน
เอานี่เอาจีบกุ้ง
ขนมจีบกุ้งหนึ่งนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวมันต้มเล่นกันไม่ใช่ เอาเล็กๆอยู่
เอาให้จอ
หอยจ้อนะคะ
ชุดผักครับ
เอาคนค่ะ
ไม่รู้มันจะเสร็จตอนไหน
กินหมดไหมเอาอันนี้ก็ได้เอาสุกี้
เอานี้ก็ได้
เป็นผักชุดเล็กนะคะ
ถ้าเธอได้สั่งเป็ดย่างมาไหมจะหรือสั่งแค่เป็ดปักกิ่งก็พอ
สั่งไปกินเอาเป็ดย่างไหมล่ะ
เอาเป็ดย่างหมูกรอบจานเล็ก
ได้ค่ะเป็นหมูกรอบจานเล็กนะคะ
จะผักอะไรเพิ่มไหม
ผักเล็ก น้องน่ารักจังเลยเนี่ยทำงานขยันมากเลย <laughs> น้องไปไม่ได้
จะเอาอะไรไหม
เอานั้นอะ อันเดสาหร่าย
สาหร่ายทรงเครื่องนะคะ
แค่นั้นแหละ เอาน้ำพ่อไม่เอาน้ำเอาไม่เอานะเอาธรรมดาเลย
แมงกะพรุนค่ะ
วุ้นน่ะ เอาเนื้อวัว
เนื้อวัวหนึ่งนะคะ
กินหมูกระทะ
มาแล้ว
กินแต่ผักค่ะ
กินผัก ฉลองหมดหนี้ไปอีกหนึ่งอย่าง ฉลอง หมดหนี้ก็หมดตัวจ้ะ
หมดเลย
เปิดยัง เขาขับ รถโบราณก็มี รอ
เบอร์สี่เบอร์สี่
UMK อยู่ MK จ้ะเพราะว่าไปธนาคารมาเสร็จแล้วรอโทรศัพท์ซ่อมเสร็จปิดฝา ก็เลยมาหาอะไรกินรองท้องจ้ะ อย่าว่าลองท้องเลย
หมูกระทะ
กลับบ้านไปกินห่อหมก
เราก็เก็บเลย
เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อน มีน้องหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารด้วยนะ ยังดี ระวังด้วยนะคะ ให้ดูอาหาร เป็ดย่างหมูกรอบ อันนี้เป็ดปักกิ่ง
ไม่
นี่อันนี้ห่อเป็ด อันนี้ขนมจีบ มาจ้ะชิมจ้ะ ชิมค่ะ เสียบเลยจีบกุ้ง พ่อชิมไหมอ่ะ เอาเด้อ
เขาปิดไว้เขาเปิด
แล้วจะมั้ง พ่อห่อให้แม่หน่อยเอาบุญไหม อันนี้ นะ ใส่ทุกอย่างแล้วก็ราดน้ำจิ้มไงเอาน้ำจิ้ม มาแล้ว ฮะเก๋า คุณค่ะ นี่ ชิมจ้ะ คุณสามีอุตส่าห์ห่อให้ คนปักกิ่ง หวานหวานจิ้มอร่อย เอาอัน ก็ ซอสปูฮ่องเต้ <laughs> ร่วง เอาไป เรียก ไปมากินเป็ดย่าง อร่อย ฮะ ต้องมีงานอะไร เอามาโชว์ให้เลยว่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่า สบายใจกระตังหมด คุณชายแพ้อากาศอีกแล้ว จามอีกแล้วจ้ะล่าสุด โอเคทุกคน กลับบ้านจ้ะ เดี๋ยวเย็นนี่จะเอาห่อหมกไปให้ พ่อคุณสามี โอ้ยมันยังร้อนอยู่เลย คันตา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้แพรว่าก็มาบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ